แล้วเร็ว
ขอเสียงคนมักมวนนะคะ
ขึ้นหน่อยแต่สัว
ฮะ
ขอเสียงกระเทยนี่แล้ว
เขาบ่ได้เอิ้นกระเทยอีหามึง
เขาเอิ้นว่าหยัง
แม่เลี้ยงเมียกรุงเทพ มึงว่าปกติสิลงได้ที่บังนี่
เออแม่งอยู่กูเสียอยู่อันนี้
เออคือมาเพราะได้ยินว่ากระเทยที่ว่าโฮมกันมันเฝ้าเก็บของหนีเลย
กูเสียอยู่อันนี้
ป้าดจะได้มากินเปรี้ยวแห้งแค่มือนี่
ป้า กูเซ็กซี่ตีแบม
บอมึงกุยแม่กล้วย
เอาไปเนาะ
โอ้ยผมแม่ มึงไปหม่นอย่างมาจะได้หยองกระดอกกระเดียครับแก
รุ่นนี่ล่ะรุ่นสมัยใหม่
ที่
นี่ล่ะเขาสร้างตัวมาจากเมืองนอกกูนี่แบมเออ
ที่
นี่ล่ะสวยสุดแล้ว แบม
เออ
ถ้ากูไปใส่มือนี่
เอามาจีภาพไปไหลยาโมแต่เดี๋ยวนี้เขาซาว่ายาโมศักดิ์สิทธิ์หลายคนเหมารถไปเทละ3 คัน 4 คันผุนตัว
พากูไปไหว้ยาโม
เออ
มึงแต่งตัวคือแม่เจ้าบ่าวผีห่า
อีหามึงสูตรเอาบุญเหมือนบ้านกูกับมีสูตรเดียวซ้ำนี่ล่ะ
กูว่ากูกับแต้วน่ะใส่สุดคืออยู่นี่ก็มึงใส่สุดรถแม่เจ้าบ่าว
เออใส่ชุดไหนเพื่อกันนั่นเหมือนนั่นล่ะ
เตี้ยไอ้สัน
เออ มา พวกตีนั่นตีนี่เนาะน่ะ
พวกมันพูดไข่
ยากเฮ็ดแต่ไหนลวดก็ได้กูนั่งลงสิบ่ได้เปียดหูพอดีนี่
แม่เป็นคนมา
เตี้ย
เอออีซี
อุ้ยคือมาดีแต่ว่า อธิษฐานก่อนในหอดยาโม่เหรอเด้นี่
ให้กูก้อนบ่แบม
เอากะทิได้เธอแต่ก่อนน่ะตะกล้วย
เออโอ้ไม่สูพอยังไงเพื่อน สาธุเด้อคุณยาโมที่ศักดิ์สิทธิ์
โอ้ย
ฮะ
เจ็บไส้นักตีรู้ได้เบาหนีเสียงกระดอกกระเดียแท้ เบาเสียงแง่ๆกันในดอกหญ้าหูยวงไปกระเทย
สาธุเด้อยาโมที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อนี้ลูกหลานมาขอพร ขอให้ลูกหลานค้าขายร่ำร่ำรวยๆเด้อยาเด้อถ้าเป็นดังคือกาวเอาลูกหลานสิจ้างคณะระเบียบมางานให้ยาเบิงสะเดได้ยินข่าวพระเอกคณะนี่หน้าแน่นแน่นสะดี
โอ้ย
วะ
มันผิดคณะแล้วอันนาเนี่ยนะบ้านพระเอกระเบียบ
พระเอกคณะใด
หัวหน้าใจเกินร้อยเท่านั้น
ผู้ใดหัวหน้าใจเกินร้อย
งามึงมีผู้เดียวเท่านั้นนาใหญ่ๆบานๆนะบอยสิริชัย
เตี้ย หน้าใหญ่ๆหมู่บ้านนี่โลกแฟนแล้วฝนตกขึ้นมาแต่วันนี้เขาเอาหน้าก้างให้ลูกน้องแน่นอนสัว
ปาดพอมันแมวเดี๋ยวหน้ากลางฝน
แต่ว่าหน้าใหญ่ๆเนาะ
แล้วละที
แล้วกูแล้วพอแม่มึง
ต่อไปคิวกูได้บ่นี้
มึงจะโตดเด้อกุ้ม
สาธุเด้อคุณยาโมที่ศักดิ์สิทธิ์ ซอยผู้ขาแน่เจ้าขาเดี๋ยวนี้ผู้ขาอึดอัดเฉลือเกิน ขอให้ผู้ขาได้กินข้าวแซ่บเด้อ กินลงคำใดมาผู้ใหญ่แม่มาแต่สุดพูดว่าขึ้นแล้วเจ้าค่ะ มาเที่ยวกาดเที่ยวงานมือให้ได้ไม่แง่ๆเงาเงาขอให้ผู้ขาถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั้นเลยเด้อสาธุ มึงหูบอกกูถือเลขเที่ยวไปหยัง
เจ้าเป็นหยัง
ไม่ซื้อหัวหน้าไรเมียบ้านเดี๋ยวนี้
เอาก็สิไล่เพื่อนเดี๋ยวนี้
กูจะบริหารเอง เอาแต้วคิวเธอบัดนี้
เอาขอแต้วเธอ
สาธุ คุณยาโมทีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองโคราช มื้อนี้ลูกสาวแห่งเมืองโคราช มากราบขอพรยา ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ เขาไปเฮ็ดงานในเมืองกรุงก็ขอให้เป็นนักร้องชื่อเสียงโด่งดังได้เด้อสาธุ
ฮะ
เป็นอย่างก่อ
เป็นนักร้องจ้า
อย่ามานักลอกขนุนหนาเฮ็ดแก้วเหมียวอยู่หั่นน่ะ นาทั้งมึงน่ะสมควรเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่บ้านน่ะดูหลาพอแห้งแล้ว เนี่ยจะคิดไงไปสูงปานนั้นหลาย คดีเป็นงานกรุงเทพน่ะยังน้อยแต่มึงน่ะต้องไปหาล้างถ้วยล้างจานเสียงไม่ได้ดีปานนั้นสู่อีเหมาอีโม่ปานใด มือนึงอีเหมากับอีโม่ร้องหามึงเอ้ย
เป็นจังได
เขาเด็กเขาดึกเด็กนางล้านใช่ไหมเกือบหนีมาท่านยังไง
จะว่าสั้นถอแก้วว่ามึงอย่าไปถอ แต่ว่าก็ไม่ได้ยินเสียงมันหลอกแต่แค่ดอกแต่ว่ามันต้องเสียงคือเปรียบเทียบพ่อแท้กว่า
มึงอาจจะเป็นเบาดูถูกมูค่ะเนาะ
เอาบอกมันตัวเขาบอกอย่างนี้ต้องมาบอกมัน
อันนั้นไปกูว่ามันตอนไหนไปเป็นเด็กเสิร์ฟแน่นอนว่าสั่งเทมาเทแม่เขากับซาวัดไปหาเป็นกะหรี่แล้วกูว่า
ญาติแมนอยู่
ที่นี่เอาจริง
เอาจังไหน
ขันมันเราไปน้ำเฮากับสร้างเถอะบางแรกเนี่ยกูเห็นซุปปูบามาเตะตะกอยอยู่ข้างหลังอยู่แล้วแล้วเขาก็เรียนไม่
ฟังแต่กูมาว่าทางไหน
มาได้ใส่
บอกเขามา
ไปเร็วๆไหมแต่ว่าไปน้ำมือตูกับนางตายอยู่นี่ ไปสูงไงไม่เป็นให้แต่แต่งงานนักร้องเสียงของไม่ได้ดีปานนั้นวะนี่แม่ ถ้าเสียงดีขึ้นมาตูตอนคนกูไม่ได้บ้านยังงามดอก ขอเสียงคนที่จะเป็นเสือในคืนนี้หน่อยค่ะ คิดจะเป็นเสืออย่าลืมพาเหยื่อไปตรวจเลือดนะคะ เมาแล้วกูก็เลี้ยงใจมาท่านเด็กเศร้าอยู่กวย
นั่น ว่าดูแท้เดี๋ยวนี้แบบ
เอาชิบเบาดูได้ไหนเนาะเดี๋ยวว่าเป็นห่วงงูเขากับเปลี่ยนไม่เป็นธรรมดาหรือว่าเสียเขากับยามันเหลวเนาะ เสียงไม่ได้ดีพ่อเมียไปหาดีไม่ดีเสียงสูงมึงไม่ได้ซ้ำกวย
แม่นบอแบม บางสันว่าที่เอาจากน้อยก็มา
เหตุจังหน่อยเบิ่งกันนะเรื่องหากูพางไปฝากคู่สลา
บ่ได้เห็นมึงสาวปูนดีแล้วมึงสาวปูนแล้วแม่เอ๋
เอาลองเบิ่งกันนะ
ลมอายลม ลมหนาวพัดหวนขา วลมเหนือพัดมาเบาเบา กลับบ้านกลับบ้าน
ป้า
ฮะ
มึงลองนาทีเหรอเฉพาะมึงตกสลิงปีกายนี้
เอาดีครับ
นางเศร้ามีแห้งแน่เสียงพ่อสามีนึงน่ะนะเจอแบมร้องมันเป็นได
สู้ๆนะแบม
แอลลันปัดลันปัดลันปัดสิแอลเป็นลาคือสิดาว ดังปัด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  สับปื้อได้เด็ดจ้าที่จะถือแขนให้ดอยอยู่ โอ้ยพี่ดอกแกดีหอดปะดอคือสิรอดดีดอกดอกเคลียร์ไหลเต็มเลย มึงว่ากูเสียงเลิศบ้างว่ะ
รถหลีก
เว้ยขันมาเลิศกูว่าไก่ไงเพราะสามวงดอก
อีนายง่ายอีกบ่
ก็ต้องห่วง เอาแท็กซี่ไหนเข้ากับเสียงดีทั้งครูอีดอกเขาขอไปน้ำมีเตียวบ่
บอกแม่นั้นไปแล้วเตี้ย
กูว่ามันถ้าเด็กไปดอกมันต้องไปเก็บของละตอนนี้มันไม่ได้แต่งอย่างมากจากแนว
แต่ว่าเขาท่านอยู่บ่
เอากะทิท่านตัวเนาะสัตว์มาเร็วๆแต้วถ่าฉันนะ
แล้ว
จากเรื่องราว